ยี่ห้อโดนิยมนำมาใช้ในร้านคาเฟ่และร้านเบเกอรี่มากที่สุด ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน จึงทำให้ครองใจผู้บริโภคมาช้านาน อย่างผลไม้กระป๋องส้มแมนดารินนี้ถือเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง เพราะมีรสชาติจากส้มที่หวานอร่อย สัมผัสชุ่มฉ่ำมีความหอมน่ารับประทาน วิตามินซีสูงรวมไปถึงยังปราศจากการกลิ่น เจือสีสังเคราะห์และวัตถุกันเสีย อีกทั้งยังถูกบรรจุอยู่ในน้ำเชื่อมที่หวานน้อย แถมราคาก็คุ้มค่ากับปริมาณที่ได้อย่างมากค่ะ มีหลายคนที่ไม่ชอบการปอกสับปะรด เพราะด้วยเปลือกที่หนาและมีหนามโดยรอบ จึงทำให้หลายคนหันมาบริโภคสับปะรดแบบพร้อมรับประทานในทันที สำหรับยี่ห้อบลูโคนั้นจัดเป็นอีกยี่ห้อที่ทำสับปะรดแว่นออกมาได้น่ารับประทานอย่างมาก ด้วยสับปะรดที่มีเนื้อแน่นได้มาตรฐานการผลิตสามารถรังสรรค์เมนูได้ทั้งคาวและหวาน ไม่ว่าจะทำพิซซ่าเค้กพายสมูทตี้น้ำแข็งใสหรือจะรับประทานคู่กับไอศกรีมก็ให้รสชาติแห่งความอร่อยที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยความหวาน กรอบและเคี้ยวเพลินในคำเดียว ผลไม้ในหน้าร้อนของไทยมีหลากหลายชนิดให้เลือก ซึ่งผลไม้สี่ชนิดได้แก่มะละกอสับปะรดส้มและเงาะถือเป็นผลไม้ที่ขายดีอันดับต้นๆอีกด้วย โดย ยู เอฟ ซี ได้นำผลไม้ทั้งหมดนี้มาทำเป็นฟรุตค็อกเทลในน้ำเชื่อมที่ให้ความหวานอร่อย สดชื่นและเต็มไปด้วยเนื้อผลไม้แบบจัดเต็ม นอกจากนี้คุณยังจะได้สารอาหารต่างๆ เช่น วิตามินซี วิตามินเอ ไฟเบอร์ เป็นต้น อีกทั้งเนื้อผลไม้ยังดูสดใหม่ไม่เปื่อยยุ่ยและไม่ว่าจะกัดคำไหนก็เจอแต่ความหวานฉ่ำของผลไม้ สำหรับใครที่กำลังมองหาผลไม้กระป๋องที่เป็นมิตรต่อสุขภาพเรามียี่ห้อแมกกาเร็ตสับปะรดแว่นที่ให้ความอร่อยตั้งแต่คำแรก น้ำเชื่อมหวานเข้มข้นเนื้อสับปะรดก็ได้คุณภาพรวมไปถึงยังปราศจากวัตถุกันเสีย การเจือสีสังเคราะห์และมาพร้อมกับฝาดึงที่สามารถรับประทานได้เลยในทันที เมื่อเปิดฝากระป๋องแล้วจะเห็นได้ว่าเนื้อสับปะรดแน่นเต็มกระป๋องอีกทั้งไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว มีความฉ่ำน้ำรสหวานอร่อยและสามารถเก็บรักษาได้นานถึงสองปีเลยทีเดียว ผลไม้ที่มาแค่ฤดูกาลสั้นๆอย่างลำไยเมื่อได้มาอยู่ในน้ำเชื่อมหวานๆก็จะยิ่งเพิ่มความอร่อยหวานฉ่ำและให้ความสดชื่นได้อย่างดี ผลไม้กระป๋องลำไยน้ำเชื่อมนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ท็อปได้คัดสรรเอาลำไยลูกใหญ่ๆที่มีทั้งเนื้อสัมผัสกรอบนุ่มและกัดไปตรงไหนก็มีเนื้ออยู่เต็มคำ โดยให้ความหวานที่พอดีไม่หวานเลี่ยนถ้าหากได้แช่เย็นหรือใส่น้ำแข็งก็จะยิ่งอร่อยฟินจนคำสุดท้าย นอกจากความอร่อยแล้วยังมาในบรรจุภัณฑ์ที่มีห่วงดึงโดยไม่ต้องใช้ที่เปิดกระป๋องเลยค่ะ ยี่ห้อโดได้นำผลไม้ที่ได้รับความนิยมซึ่งถูกนำมาสอดไส้ในเบเกอรี่มากที่สุดได้แก่สับปะรดด้วยเนื้อที่มีความหวานฉ่ำบวกกับขนาดที่ใหญ่น่ารับประทาน พร้อมด้วยคุณประโยชน์ที่ดีกับร่างกายเช่นวิตามินซีสูงปราศจากการเจือสีสังเคราะห์และวัตถุกันเสียจึงเหมือนได้สับปะรดแบบสดใหม่แต่ถูกบรรจุเป็นผลไม้กระป๋องที่ได้มาตรฐานรวมทั้งเป็นสูตรในน้ำเชื่อมหวานน้อยที่เหมาะกับคนรักสุขภาพไม่ว่าจะรับประทานโดยตรงหรือทำขนมก็ให้ความอร่อยจากธรรมชาติอย่างแท้จริง ลำไยเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่นิยมถูกนำเอามาทำเป็นผลไม้กระป๋องด้วยรสชาติที่มีเอกลักษณ์หากได้รับประทานคู่กับน้ำแข็งบดก็จะช่วยเติมความสดชื่นได้ดีในช่วงหน้าร้อนโดยลำไยตรานกพิราบคู่นี้เป็นลำไยที่คัดสายพันธุ์พิเศษซึ่งมีลูกใหญ่เต็มกระป๋องผ่านกรรมวิธีการล้างอย่างพิถีพิถันจนได้ลำไยกระป๋องที่อร่อยหวานฉ่ำอยู่ในน้ำเชื่อมที่มีกลิ่นหอมหวาน นอกจากนี้ยังปราศจากสารปรุงแต่งใดปรุงแต่งใดและผ่านขั้นตอนการผลิตที่ทันสมัยจึงมั่นใจในความสะอาดที่ปราศจากสิ่งเจือปน ดอยคำเป็นยี่ห้อที่ทำน้ำสตรอเบอรี่ได้อย่างเข้มข้นและอร่อยในครั้งนี้ก็ได้ผลิตสตรอเบอรี่ในน้ำสตรอเบอรี่เข้มข้นที่สามารถนำเอาไปทำคู่กับเมนูปั่นเบเกอรี่หรือจะวางบนของหวานก็ให้รสชาติที่หวานเท่ากันด้วยผลสตรอเบอรี่นำมาจากโครงการพัฒนาลุ่มแม่งอนที่มีรสหวานและความชุ่มฉ่ำราดด้วยน้ำสตรอเบอรี่เข้าไปอีกจนได้ความเข้มข้นไม่เหมือนใคร ทั้งนี้ด้วยรสชาติที่หวานมากจึงไม่เหมาะกับการรับประทานเปล่าๆเพราะจะทำให้หวานเลี่ยนจนเกินไปค่ะ ถ้าคุณไม่สามารถเลือกได้ว่าจะรับประทานผลไม้กระป๋องจากผลไม้ไหนขอแนะนำผลไม้กระป๋องจากยี่ห้อนี้ที่ผลิตจากกรีซโดยใช้ผลไม้หลายชนิดซึ่งเป็นผลผลิตที่ได้จากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาทำเป็นฟรุตค็อกเทลทำให้รับประทานได้อย่างเพลิดเพลินปราศจากการแต่งสีกลิ่นและวัตถุกันเสียที่ไม่ดีต่อสุขภาพเหมาะอย่างยิ่งสำหรับรับประทานเป็นของว่างใช้เป็นส่วนหนึ่งในอาหารและเบเกอรี่ข้อเสียคือไม่มีห่วงดึงตรงฝากระป๋องจึงทำให้เปิดลำบากและใช้เวลานาน มาลี่มีผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผลไม้กระป๋องอย่างลิ้นจี่ในน้ำเชื่อมก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนานทีจะออกผลสักครั้งเมื่อถูกบรรจุอยู่ในกระป๋องราดด้วยน้ำเชื่อมที่มีรสหอมหวานก็ยิ่งดูน่ารับประทาน นอกจากนี้ลิ้นจี่ยังมีลูกใหญ่ผ่านการผลิตที่สะอาดและมีคุณภาพพร้อมทั้งคุณประโยชน์จากวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน ซี แคลเซียมและธาตุเหล็กที่ช่วยบำรุงร่างกายแต่ข้อเสียคือไม่มีห่วงดึงฝากระป๋องมาให้จึงทำให้ใช้เวลาในการเปิดกระป๋องค่อนข้างนาน
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด